คนไปตามหมาม้ามาจากป่าเลย เด็กน้อยคนนี้นี่ เอ๊ะ นี่ดอกหนึ่ง โอ้สวยมากเลย ว้าว นี่ทุกคน อีกดอกหนึ่ง มันคัก กินบ่ซ้ำใดเด้ แต่ว่าเก็บนี่ม่วนอีหลี สุดยอด สุดยอด สุดยอดไปเลย วู้ ดอกนี่ โอ้ ยังหนุ่มอยู่เลยค่ะทุกคน อ่อนซ่อนหลาย หยุดบ่ได้อีหลีคันมาไก่ปลานี่ จวดจาดเลยเฮา อืม บอกลูกกับสามีห้ามตามฉันมา <laughs> เพราะว่าคันตามมานี่ น้อง Jasmine สิแอลขี้ข้อ <laughs> เทิงค่ำแล้วยุงก็เริ่มมาแล้ว เทิงแมงเทิงคนหยาดกันเอาปะนี่ สวยงามค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดหนึ่งดีๆส่งไปให้ทั้งบ้าน ว้าว นี่ดอกหนึ่งป๊าดคือขาใหญ่แท้ ปื๊ด โอ้ สุดยอดเลยดอกนี่ หนุ่มแน่น นะแข็งเลยค่ะ แล้วก็ดอกใหญ่อวบสุดยอดเลย แต่ยำกรุบกรุบดีมากเลยค่ะ จัดการเฮาไปนี่ เฮาก็สิปาดขาเลยค่ะ ทำความสะอาดไปพร้อม เพราะว่า ไปฮอดเรือนแล้ว ค่อยง่าย มันค่อยบ่สกปรก อืม น่าฮักตุปุติปิอีหลี พู้นนะ อู้ขาวจุนพูน นี่ดอกหนึ่ง ตุปูติปิน่ารักมากเลย ว้าว สวยมากค่ะ ดอกนี้ อู้ ยังหนุ่มอยู่เลยค่ะ สุดยอดเลย โอ้ มีแนวเจาะ เฮาก็ตัดถิ่ม มีแนวเจาะเพิ่น นี่ ได้แล้ว โอ้ย สุดยอดเลย คิดฮอดทางบ้านคักเด้อ <laughs> บอกว่าได้ขาดคำพ่อกับลูกนำมาแล้วบัดนี้ บอกว่าให้เฝ้าเฮียนจะนำมาว่า โอ้ยเนาะ ทำความสะอาดเรียบร้อยทุกคนเบิ่งแน่ขาขาวจุนพูน อุ้ย แกงกินแซ่บๆยำกรุบๆใกล้เต็มตาแล้วสิได้ไปกลับบ้านได้บัดนี้ หาต่อไปเรื่อยๆ สุดยอดเลย ไปเบิ่งดอกเห็ด พี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้ว อยู่ต่อไปเผยแพร่กระจายพันธุ์ ดอกใหญ่คัก ดอกใหญ่ๆเฮาบ่เอาเฮาสิเอาดอกน้อยๆป๊าดคือขาขาวอวบดีแท้ กกขาขาวอวบอวบ ไหนดูดอกนี้สิ โอ้ อืมใช้ได้อยู่ ปาดขาปาดขา ทำการปาดขา เก็บแบบนี้เวลาเฮาอั่นไปฮอดเรือนแล้วเฮาสิบ่ขี้คร้าน ขี้ขี้เหงื่อสิบ่ได้อั่น สกปรกใส่ดอกอื่นนำ นี่ ใส่ตาเลยบัดนี้ ไปต่อค่ะ อุ้ย เบิ่งได้เป็นหยังนี่ คือเกิดจุ่มกันดีแท้คะ คุณนะคุณนะตุ๊ปูติ๊ปี้อยู่ น่าจะใช้ไม่ได้แล้วแหละ ใช่ไหม จับดูสิ เฒ่าแล้วค่ะ ออกลูกต่อไป <laughs> อ่อนซ้อน ให้ Jasmine <laughs> พ่อกับลูกนำมาแล้ว แม่บอกให้เฝ้าบ้านตามมาทำไมเนี่ย สองคนนี้เนี่ย อุ้ยมีอะไรเจาะด้วย อุ้ย อุ้ยอุ้ย คนกับสัตว์ญาติกัน เดี๋ยวไม่เก็บปะปะ เด้ <laughs> ยอมีเก็ตเบิ่งแน่นี่อุ้ยดอกนี้ใหญ่นิดหน่อยแต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะคะทุกคน ยังไม่แก่มากนะคะทำการทำความสะอาดห้องโอ้มีเด็กน้อยตามมาด้วย
Oj,
น้ำไม่ยังก็ว่าฮะฮะ Jasmine น้ำไม่ยัง Jasmine
Oh, pappa
เดี๋ยวตามแม่มาทำไมบอกว่าให้อยู่บ้าน
That one fine down there.
Ja, mycket, but it's stora.
But I think this one good.
Ja, โอเค ไป ดู
And with root också too fine.
เดี๋ยวไปบีไปต่อค่ะป้าดปลานี่แม่เกิดเรื่องกันดีทวะมาสายอีกแล้วค่อยโอ้เสียดายเด้พุ่นนะพุ่นนะดอกไงครับดอกนี้เป็นยังไงนะอืมดอกน้อยๆนี่เนาะขอดูสักโอ้ยังไม่เท่าเลยบ่เท่าบ่แก่ปาดเอาเฮาเบิ่งเบิ่งมีแนวเจาะแมลงก็เยอะเว้ยทั้งคนทั้งแมลงญาติกันเอาบัดนี้พูดนะพูดนะเจออีกแล้วค่ะอุ้ยสวยงามว้าวทำการปาดขานี่ล่ะคันเฮาเฮ็ดไปพร้อมเฮาสิบ่ขี้คร้านเวลาไปฮอดเรือนทำความสะอาดไปพร้อมง่ายเด้โอ้สวยงามค่ะทุกคนโอ้มีคนมาซอยหาเห็ดไว้ <laughs> มีคนมาช่วยมาม่าหาเห็ดด้วยว้าว
Animal have been here. Maybe
อู้ดอกใหญ่มาก
this one, I don't know.
อู้ very big อู้อันนี้กูดอยู่นี่นี่ดูสิเนี่ยมีอันนี้ด้วย
Three good.
เด้ออันนี้ไม่เอาหรอกนี่ทำการเก็บค่ะอู้นี่ค่ะ <laughs> คนล่า Jasmine บอกคนล่าแปลว่าเบิง <laughs> ตัดนิดนึง หาง่ายคัก อุ้ย ทำการทำความสะอาดพร้อมเลย เราไม่รีบค่ะ เพราะว่าเยอะมาก ได้แล้วหนึ่ง เก็บอีก ผมสั่น ว่าหันตกพื้นถึงก้นคุณสามีตัดให้ ช่างประจำตัวตัดผม สั่นเลยค่ะ <laughs> อุ้ยเห็ดแฝดทุกคน เห็ดแฝดค่ะ หนุ่มๆอยู่เลยค่ะ ย่างไปไสกะมีแต่เห็ดพี่น้อง ไปป่าใดกะสร้าง สิอยู่ซอกหลืบใดกะมีแต่เห็ด หลายคักอีหลี เต็มฟีดแล้วเด้ <laughs> เก็บเต็มฟีดแล้วเด้ แต่ก็ว่าอัน มันมันคือเก่าน่ะแหม เก็บไปฝากยายๆทางบ้าน อู้สวยงามค่ะ ไปฝากยายน้อง Jasmine ยายพี่ออนไน ยายยายป้าป้าทุกคน คันบ่มีกักโตคือดีนี่ไปกักโตตั้งสิบสี่มื้อเนาะผู้ใดกลับประเทศไทย สิฝากคุณพ่อ ตาน้อง Jasmine ไปให้ยายอยู่บ้าน อู้สวยงามค่ะ แด้ดอกหนึ่ง ข้างมันทาง <laughs> โอ้สวยงามค่ะ เป็นยังไงเนาะคนนี้เป็นยังไง อุ๊ย มีลูกเล็กด้วย อุ้ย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  ยังโอเคอยู่ค่ะ โอ้ยอุ้ยสองอัน ปาดขาเลยค่ะ <laughs> โอ้ ขาวจั่วเลย โอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็หยุดบ่ได้ บ่มีหม้องสิใส่แล้วเด้เต้ <laughs> หยุดบ่ได้อีหลี มันคัก ขณะนี้เวลา เกือบจะสามทุ่มแล้วพี่น้อง โตข่อยเองยังอยู่ในป่า <laughs> มักหลาย มักเก็บ พุ่นน่ะโอ้ย สวยงาม อลังการ <laughs> สวยจังเลย อันนี้เห็ดเผิงขาลาย เฒ่าแล้วบ่เอา เห็นตรงนี้สวยมากค่ะ อยู่ที่เดิมนะคะ โอ้ย สั่งคนมานำกลับบ้านเด้ <laughs> เงือดไหล กลับกะกลับ เต็มคู่แล้วนี่ นะ สิว่ามีมองไว้แล้วกลับกะกลับกะสนะ เฮ้ยเฮ้ยกำลังมวนเนาะ บ่อยากกลับก็สิได้กลับเด้อบัดนี้ทุกคนจ้า มีคนมานำกลับบ้านเอา เฮ้ย เต็มคู่พอดีแล้ววะ สองพ่อลูกเนี่ย อู้สวยจังเลย
Maybe fine or to be
โอ้ มีสองดอก
I hope so.
ดอกนี้ทุกคน โอ้ สวยอยู่แต่ว่ามันแก่แล้วอยู่ตรงนี้นะคะ ทุน
Old.
อืม อันนี้ก็แก่แล้วนี่
This också. Ja.
เดี๋ยว เดี๋ยว แก่ละ กลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
บ๊ายบาย Jasmine เฮโด
Hej då.
โอกาแฮม บ๊ายบาย พุซัง <laughs> โอ้ย สองพ่อลูกตามกลับบ้านก็ได้กลับแล้วทุกคนจ้ะ ขออนุญาตนะคะ กลับบ้าน มาเบิ่งเห็ดนำกัน เทออกสิดอกงามปานใด มา ถึงบ้านแล้วทุกคน เตรียมคู่แล้วค่ะก็เลยกลับ <laughs> มาสิมาเทเบิ่งว่า เป็นจังใด ใช่ไหม Jasmine คนไปตามมาม้ามาจากป่าเลย เด็กน้อยคนนี้นี่ เอ๊ะ
Oh.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Blåser kallt.
อากาศเย็นๆร้อนหมดเลยแม่ อืม มาเรามาดูอู้ อะไรนี่ลูก อะไรนี่ อะไรเหรอ เขาเรียกว่าอะไรคะ
Vamp.
Svamp Duktig.
Bop.
Ja.
Bop.
Ja, svamp.
Bop.
ใช่ค่ะ มาเรามาเทกันค่ะ โอ้ ทุกคนดูค่ะ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ไปข้าวเดียว มันดอกบานเบิดแล้วไหม พุ่นน่ะ โอ้ สวยงามอลัม แกงอิ่มหลายคาบอยู่เด้อนี่ โอ้ออนซอนคัก ดอกใหญ่แล้วเด้แต่ว่าอั่นมันยังนุ่มๆอยู่ เห็ดเผิงเห็ดเผิงแกงเห็ดเผิงเฮายำกรุบกรุบมันขนาดมื้อนี้ไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันและพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ